Hello student สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะในห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom นะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ระดับชั้นป .หก วันนี้นะคะ เราจะพูดถึง tense นะคะ tense เนี่ยแปลว่ากาลเวลา tense เนี่ยนะคะที่เราจะเจอในช่วงนี้ในบทนี้เนี่ยก็คือ past simple tense past แปลว่าอดีตกาล เพราะนั้นประโยคนี้ก็คือประโยคที่ใช้ในการเล่าเรื่องที่เป็นอดีตกาล เรื่องนี้เราต้องพูดกันยาว คุณครูขอแบ่งนะคะ เรื่อง past simple tense เป็นสองตอนนะคะ เพราะว่าจะต้องพูดกันโดยละเอียด ในตอนแรกนี้นะคะ ขอพูดถึงเรื่องกริยาที่ใช้ใน tense นี้ เราเรียกกริยานี้ว่ากริยาช่องที่สองหรือ past form นะคะ กริยาช่องที่สองเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่ะนักเรียนมาดูด้วยกันเลยค่ะ Past simple tense นะคะ หรือเราเรียกว่า V สอง เนี่ย มีกริยาแบ่งเป็นสองกลุ่ม เราเรียกกลุ่มแรกว่า regular verbs แปลว่ากริยาในรูปปกติ และอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สองเรียกว่า irregular verbs หรือกริยาที่เปลี่ยนรูปแบบผิดปกติ อ่ะ คราวนี้นะคะ มาดู regular verb ก่อนนะคะ อ่ะ เราจะเห็นว่าด้านซ้ายมือเนี่ย เราจะถูกเรียกว่ากริยาช่องที่หนึ่ง ด้านขวามือจะเห็นว่ามีคำมี keyword สำคัญคือ V หรือ verb บวก ed ก็คือกริยาที่มีการเติม ed เมื่อใช้ในรูปของ past simple tense หรืออดีตกาลนะคะ คราวนี้เนี่ย เวลามาเติมแล้วเนี่ย มันอ่านยังไง อ่า คราวนี้เนี่ยจะแถมหลักการในการอ่าน ed ข้างท้ายนะคะ อ่านลงมาดูด้านล่างกันค่ะ หลักการนะคะในการอ่าน ed ข้างท้ายเนี่ย กฎข้อที่หนึ่งนะคะ เสียง it เมื่อ verb ลงท้ายด้วยตัว t หรือตัว d นะคะ ออกเสียงว่า it เอามาดูตัวแรกนะคะ want เป็น wanted blend เป็น blended unite เป็น united decide แปลว่าตัดสินใจนะคะ decided นี่คือกฎแรกนะคะ กฎข้อที่สองค่ะ เสียงเถอะ เสียงเถอะนะคะ ลงท้ายด้วยเสียงที่มีลมออกมาหรือเราเรียกว่าเสียง voiceless คือเสียงตัว P ตัว K ตัว F ตัว S ตัว S H T H T C H นะคะ ไม่ต้องออกเสียงเถอะชัดๆ แบบไปกันเถอะ แต่เป็นเสียงเถอะเบาๆ มาดูตัวแรกนะคะ hopped picked liked laughed faxed washed mashed นะคะ จะออกเสียงเธอเบาๆที่ข้างท้ายกฎข้อที่สามนะคะ ถ้าจากสองกฎนี้ที่เหลือจะออกทั้งหมดนะคะ all all the sound ออกเสียงเป็น d นะคะ ทั้งหมดจะออกเสียงเป็น d มาดูตัวแรกค่ะ re uh, call called from played turned นะคะ นี่คือกฎของการเมื่อมีเสียง ed ต่อท้ายคำนะคะ ต่อไปไปดูกลุ่มที่สอง irregular verb เปลี่ยนรูปแบบผิดปกติค่ะนะคะ การเปลี่ยนรูปผิดปกติคืออะไร คือไม่มีการใส่ ed ข้างท้ายและ V หนึ่ง V สอง อาจจะไม่เหมือนเดิมหรือเปลี่ยนรูปไปเลยโดยสิ้นเชิงนะคะ มาดูตัวแรกนะ อันนี้คือที่ให้มาเนี่ยคือตัวที่เราเจอบ่อยๆ เห็นบ่อยๆ นะคะ do did feed fed take took make made give gave have had live left keep kept วันนี้นะคะเรามารู้จักนะคะกริยาช่องที่สองที่ใช้ใน Past Simple tense นะคะ นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ คุณครูได้เตรียมแบบฝึกหัดไว้เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ลองทำดูนะคะ อยู่บ้านไม่เหงาค่ะ สู้ๆนะคะเด็กๆ